สวัสดีค่ะทุกคน หาต่อนะคะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดิน เดินดู เนี่ยถ้าสมมติว่า เห็ดผึ้งออกนะเต็มเลยนะทุกคนตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอสักดอก ได้แต่เห็ดอันนี้เลย เห็ดเหลืองเนี่ย ผู้ชายไปถึงนู่นแล้ว เราก็ยังต้วมเตี้ยม เดินไป เดินไป เดินดู มันต้องดูว่าตรงไหนที่มันเคยออกมันก็จะออก แต่ถ้าตรงไหนไม่ เดิน มันก็จะไม่ออกนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ จะเจอไหมเนาะ จะเจอไหมเนาะ อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ยทุกคนดูสิ เกิดในตอไม้เนาะ ไม่เคยกิน อะไรอะไร มุติก้าเหรอ เดิน ตอนนี้เราก็เดินลัดเลาะ เสาะแสะ ยังไม่เจอเห็ดอะไรเลย ยังไม่เจอตาตี่เลยสักดอกเลย โอ้โห ยังไม่เจอเห็ดเลยนะทุกคน นี่ I think you walk up.
Which one?
ฮะ โอเค ไป เดิน โอ้ยเห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดอะไร อะไรคะ โอ้ย โอ้ยนี่ทุกคน ทุกคน นี่เราเจอแล้ว แต่ดอกดูสิทุกคน โอ้ย ดอกแรกนะทุกคนของป่านี้ นี่ เจอแล้ว ยังอ่อนๆอยู่เลย โอ้ ดอกแรกแล้วเนี่ย ดอกแรก ดอกแรกสวยไหมทุกคน เพิ่งจะเจอ อย่ามากัดขา หา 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 ตะวันมันส่องนะทุกคน โอ้ เกือบจะไม่มาแล้ววะ เกือบจะไม่มาแล้วทุกคน โอ้ หา หา นี่แหละป่านี่แหละทุกคน เห็ดผึ้งเยอะ เห็ดผึ้งหวาน ถ้ามันออกนะแบบว่าโห เป็นสิบสิบถัง แต่ฝนไม่ตกเนี่ย ฝนมันทิ้ง ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนะ โอ้ย ปุ๊บปิเต็มไปหมดเลย มาดูตรงนี้ ที่เราเคยได้ เราเคยได้ ตรงนี้เราเคยได้นะทุกคน แถวนี้มันจะออกเยอะมาก ฝนไม่ตกมันแห้งเนาะ มันแห้ง เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน มันก็อยากเกิดแล้ว แต่มันแห้งแห้ง ต้องฝนตกแบบหนักๆ ฝนตก ฝนตกเยอะๆ นี่มันแห้ง ตะวันก็ส่องตาอยู่นี่ โอ้ย เจออีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โห เตอเตอ โอ้ย เดินต่อไป นึกว่าเห็นเห็ด โอ้ย เดินทางโน้นก็ดีแล้ว ไม่จะให้ตามหลังมาอีก จะไปดูเห็ดเหลืองตรงที่เคยเอานู่นขึ้นไปข้างบน คน น่าจะประมาณเดือนหน้า ถ้าฝนตกเยอะๆนะ ถ้าฝนตกหนักๆอะ แถวนี้เห็ดตาตี ไม่ใช่เห็ดผึ้ง ฟินแลนด์เขาเรียกเห็ดตาตี เห็ดตาตี ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะทุกคน อากาศก็ เราจะไปดูตรงต้นเฟิร์นนะ ว่ามันจะออกนะตรงต้นเฟิร์นนะมันจะเยอะ ดูสิดูสิ มีบ่ ตอนสายร้อนแล้วทุกคน ถอดเสื้อ ถอดเสื้อเอ้ยถอดเสื้อคลุมแล้ว เฮ้ย เราก็ไม่รอหรอกลมหนาว เนี่ยต้นเฟิร์นแบบนี้มันจะออกนะ เห็ดเหลืองเนี่ย ปกติ มันจะเยอะโอ๊ย หาเห็ดก็ไม่ใช่ง่าย ๆ นะทุกคน บุป่าผาดง บุป่าผาดอน กว่าจะได้ แต่ถ้าคนเขารู้จักป่าเขาก็ จะตรงไปป่าเลย เขาไม่มาเดินแบบนี้หรอกเสียเวลา แต่เราก็ มาทุกปีนะ แต่ปีนี้เรามาไวหน่อย อ๋อโอเค โอเค ไปดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้น ทุกคน ยังไม่เจอเลย เดินหอบเลย เดินหอบแฮกๆเลยเด้อทุกคนเลย นี่เห็นไหมป่าบ้านเขา มันก็ไม่ไกลจาก ถนน มันไม่ไกลจากถนนทุกคน ไม่น่ากลัวหรอก ตอนนี้ก็กว่าจะมืดก็ประมาณ4 ทุ่ม โอ้โอ้ โอ้โอ้ ยังไม่เจอเห็ดเลยนะทุกคน เดินมาไกลมาก นี่เห็ดอะไรไม่รู้นี่ เหมือนเห็ดไข่บ้านเราเลยเนาะ แต่แมงกินละ เมื่อก่อนนะตอนมาใหม่ๆนะป่าตรงเนี้ยเห็ดผึ้งเยอะมากเก็บไปขาย โอ้ยเพียบเลย ตอนเนี้ยเหมือนว่าคนมาอยู่เยอะเนาะ มันก็ต่างคนต่างหา แล้วเขาก็ตัดต้นไม้เยอะ มันก็เลยไม่เกิด อีก โอเค โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เหนื่อยแล้วทุกคน